มากๆรู้ไหม องค์ราเป็นผู้ เปลืองปาด ก็ขอ อนุญาตตามไป
โชคดี
ลืมตาด้วย
ร้ายจริงๆไอ้ดาตอง นึกว่ามันอยากได้แก้วแหวนเงินทอง ที่ไหนได้
นั้นมาถึงซึ่งยังเอ่ยกลางเมืองเอ่ยจะทูลเรื่องทั้งหลายเอ่ยให้รับรู้ ข้าได้นำเครื่องราช มากราบทูลเอ่ยท่านอย่าปุ่นนึกคิดเอ่ ยจิตแค้นเคือง กระหม่อมกำชัยกลับสู่พื้นแผ่นดินพระเจ้าค่ะ
สิ่งที่มึงได้กราบทูล เราต้องพี่ชายของมึงก็เพิ่งมากราบทูลกูไปเมื่อครู่ แล้วสิ่งใดกันเล่านรธา ที่เป็นเครื่องยืนยันว่ามึง มีชัยชนะต่ออมรปุระอริราชศัตรูกับกู
สิ่งนั้นอยู่ทางพระหัตถ์เบื้องขวา ของพระองค์ท่านรามมหาราชพระเจ้าค่ะ